ประวัติและผลงานรองผู้อำนวยการโรงเรียนรัชประภาวิทยาคม นางสาวจิราพรบุญเหลือ นางสาวจิราพรบุญเหลือ ชื่อเล่นพร เกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2516 ภูมิลำเนาอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติการศึกษา วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต คบ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วุฒิปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สสม วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2546 ปฏิบัติหน้าที่ลูกจ้างชั่วคราว เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สำนักงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2553 พนักงานราชการปฏิบัติหน้าที่การสอนในตำแหน่งครูกศน ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2559 รับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนทิพราชพิทยา สังกัดกลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนวิชาคอมพิวเตอร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปฏิบัติหน้าที่งานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT หัวหน้างานสัมพันธ์ชุมชนและภาคีเครือข่าย กลุ่มงานบริหารทั่วไป พุทธศักราช 2565 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนรัชประภาวิทยาคม อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานี ชุมพร ผลงานดีเด่นและรางวัลที่ได้รับ ระดับประเทศ พุทธศักราช 2561 เข้าร่วมการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ปีการศึกษา 2561 ณ จังหวัดตรัง พุทธศักราช 2563 รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ผลงานระดับเขตพื้นที่ พุทธศักราช 2561 ลำดับที่ 1 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนนักเรียนการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2. รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียน การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 3. รางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ 2 ครูผู้สอนนักเรียน ในการแข่งขันการสร้างเว็บแอปพลิเคชันระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช 2562 ผลงานลำดับที่ 1 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลำดับที่ 2 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้สอนการแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลำดับที่ 3 เหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ 2 ครูผู้สอนการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภทเว็บเอดิเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติการเป็นวิทยากรและคณะทำงาน ลำดับที่ 1 คณะกรรมการดำเนินงานโครงการกระทรวงศึกษาธิการสัญจร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนภูมิภาค ณ โรงเรียนทิพราชพิทยา ลำดับที่ 2 คณะกรรมการฝ่ายปฏิคม ในการจัดประชุมวิชาการขับเคลื่อนการศึกษาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้ชื่องาน Edu Digital 2019 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลำดับที่ 3 วิทยากร อบรม หลักสูตรการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลำดับที่ 4 วิทยากร หลักสูตรการฝึกอบรม พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงเรียนทิพราชพิทยา ลำดับที่ 5 วิทยากรอบรมลูกเสือ วิทยากรให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้ชั้นสูง SSATC และวิทยากรให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง SATC ณ โรงเรียนทิพราชพิทยา ลำดับที่ 6 วิทยากรอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ โรงเรียนทิพราชพิทยา เกียรติประวัติความภาคภูมิใจในความเป็นครู พุทธศักราช 2561 รางวัลครูดีศรีสมุย เนื่องในวันครูปีพุทธศักราช 2561 โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2562 และ 2563 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2563 รางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 พุทธศักราช 2564 รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โดยมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน